สวัสดีทุกคนครับผมขอต้อนรับทุกคนสู่เปิดจอรอรีแล้ววันนี้เป็นสิ่งที่เรารอคอยเหมือนกันนะครับผมตั้งแต่ต้นปีแล้วเนาะก็คือ Official Trailer นะครับผมทำนายทายทัพนะครับผมซึ่งเราจะได้ดู อี พี แรกกันในวันที่ ยี่สิบเจ็ด นี้แล้วนะครับผมก็เป็น list อีกหนึ่ง list แน่นอนที่จะมา react กันแน่นอนผมในเรื่องของทำนายทายทัพนี้ เพราะว่าจิมมี่ซีก็เป็นอีกคนหนึ่งที่ชอบแล้วก็รักมากๆเหมือนกันนะครับผมก็ติดตามมาจริงๆอ่ะติดตามมาจากเรื่อง Last Twilight นะครับผมที่เคยดูมาช่วงปลายปีที่แล้ว แล้วก็ไปดู Vice Versa ต่างๆอะไรเงี้ยก็คือดูของจิมมี่ซีมาไม่แน่ใจว่ามีเรื่องอื่นอีกไหมแต่เคยดูสองเรื่องนี้แล้ว Vice Versa กับอ่า Last Twilight นะครับผมแล้วก็วันนี้เราจะได้ดูในบทบาทใหม่แล้วในพี่หมอก็เป็นหมอที่ต้องเล่นเป็นหมอที่ไม่เหมือนหมอในชีวิตจริงอะไรเงี้ยก็เดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่านะครับผมว่าเป็นยังไงแล้วคือแบบเลขดีมากเลยนะเลขเลิศมากอะตัวอย่าง trailer อยู่ที่สามสามสาม
ถ้ามีใครมาบอกผม ว่าโชคชะตาจะพาใครคนหนึ่งเข้ามาในชีวิตผม
โคตรหล่อว่ะ
และเปลี่ยนทุกความเชื่อผมไปตลอดกาล
หมอดูกับหมอ
คุณ
กำลังจะตาย
ผมคงด่ากลับแน่ๆ ไร้สาระว่ะ
แม่ชอบช่องหนูอินมากเลยนะ ขนาดไม่เห็นหน้าเห็นแต่มือที่จับไพ่แม่ก็รู้เลยว่าแม่นมาก
ว้าวหมอและหมอดูมาเจอกัน
ดูดวงให้พี่ทัพหน่อยได้ไหมลูก
แม่ก็รู้ว่าผมไม่ชอบดูดวง
โหพี่จิมหล่อมาก
ไม่ชอบแล้วก็ไม่เชื่อด้วยโทษทีนะครับ
งั้นคุณต้องเลือกไพ่ให้ผม
อ๋อ
เสีย
สับไพ่จนมือเคล็ดเลยไง
ปากไม่ดี
ผมว่าช่วงนี้คุณน่าจะมีเคราะห์นะ
มีคอก็เพราะเจอคุณนี่แหละ
อุ้ย
แต่ถ้า
ซีก็หล่อมากน่ารักมาก
นี่ดูดวงหรือจะหลอกด่า
คุณจะมีเคราะห์จากหน้าที่การงาน และจะตกอยู่ในอันตราย อาจถึงชีวิต
ถ้ามันไม่ใช่อุบัติเหตุจริงๆอ่ะกูว่ากะเอามึงตายเลยนะเว้ย
ชะตาชีวิตคนอื่นเราไม่ควรเข้าไปยุ่งหรอก มันก็เหมือนลูกธนู ถ้ามันเล็งไปที่คุณแล้วคุณหลบได้ ลูกธนูก็จะเลยไปถูกใครสักคนอยู่ดี ผมมาเตือนคุณก็เหมือนผมเข้ามาช่วยรับลูกธนูนั้นด้วย
โอ้
ไอ้คนร้ายคนนี้ตั้งใจเล่นหมอทับแน่นอน
มันไม่ใช่เรื่องที่คุณต้องเอาตัวมาเสี่ยงนะเว้ยอะไรมันจะเกิดผมก็ให้มันเกิดไปดิ
เดี๋ยวจะให้ผมปล่อยให้คุณตายอย่างนี้หรอ คุณไม่เห็นคนป่วยคุณช่วยได้ แต่ผมเห็นคนตายแล้วผมช่วยใครไม่ได้เลย
ว่ามึงต้องหายไปสักพักว่ะ
อ่าพี่เซฟ
ไม่ใช่กูย้ายไปไหน
แม่ฮ่องสอน
ผมจะทำตามที่คุณเตือน ผมจะไปแม่ฮ่องสอนกับคุณ
เฮ้ยมุมกี้สวยมาก
ผมอยากให้คุณเข้าใจว่าคุณมาที่นี่เพราะมีอันตราย อยากให้ระวังตัวให้มากกว่านี้ ทำตัวตามสบายได้เลยนะ แล้วก็ต่างคนต่างอยู่ สบายไปปะ
ก็บอกให้ทำตัวตามสบายไม่ใช่เหรอ เดี๋ยว
โอ้
อย่าไปหลงรักน้อง
อุ้ยมีกันแล้ว
นุ่มๆฟูๆสู้มือหมอ อะไรของมึง
งั้นถ้ามึงไม่ได้จีบน้องเขาอะ
นุ่มๆฟูๆสู้มือหมอ
มึงจีบอะพี่มีรักยิ้มด้วยเหรอ
ชอบรักยิ้มหรือชอบพี่
ทำไมชอบทำให้กูเป็นห่วงอยู่เรื่อยเลยนะฮะแล้วมึงจะให้กูเชื่อ
อุ้ยมีพี่จูด้วยเหรอ
ว่ามึงกับพี่เขาอะคบกันจริง
กูบอกเลยนะ
ๆว่ากูไม่เชื่อ
พี่เป็นแฟนอิน หัวใจอินตอนนี้ เต้นดังมากเลยนะ
ไม่มีใครเปลี่ยนชะตาชีวิตได้จริงๆหรอก
อินรู้ไหมว่าสิ่งที่เจ็บปวดที่สุดของการเป็นหมอคืออะไร คือการที่เราต้องยอมรับให้ได้ว่าเรื่องที่ร้ายๆเนี่ยก็สามารถเกิดกับคนที่ดีได้เหมือนกัน
อินไม่อยากฝันแล้วตื่นมาไม่เจอพี่ทัพอะ
อย่างน้อยตอนนี้อินก็ไม่ได้ตัวคนเดียว
อุ้ย
นี่มึงเป็นหมอหัวใจใช่ปะ
ทำไมอะ
งั้นกูฝากหัวใจกูหน่อยดิฝากไว้ที่มึงอะพี่ไม่เชื่อใครหรอกพี่เชื่ออิน แล้วพี่ก็จะเลือกที่จะเชื่ออินตลอด
อารมณ์ไหนเนี่ยจะดูดวง
พี่อยากรู้ว่าพี่เจอเนื้อคู่หรือยัง แม่ คุณจะลุ้นกับคนดูไม่ได้นะ
โห มันมันมันแบบมันอืมมันดีมันคิดถึงมันรู้สึกว่าฉันแค่คิดถึงคู่นี้มากๆอะไรเงี้ยคือช่วงที่ผ่านมามันไม่ได้มีซีรีส์อะไรที่แบบว่านอกจากสองเรื่องที่ได้ดูอะไรเงี้ยที่แบบเขาแบบเป็นซีรีส์หลักของของคู่นี้ด้วยใช่ปะก็รู้สึกว่าคิดถึงเลยอยากดูอะไรเงี้ยแล้วฉันรู้สึกว่าอย่างหนึ่งนะที่ฉันชอบมากๆอ่ะคือฉันชอบเสียงซีโทนแบบ low tone ในการเล่นซีรีส์อะเวลาเขาพูดโทนต่ำๆอะไรเงี้ยมันแบบมันเป็นสิ่งที่ฉันรู้สึกชอบมากอะไรเงี้ยตั้งแต่ตรง Last Twilight แล้วอะไรเงี้ยเอออันนี้อันนี้อันนี้ส่วนตัวนิดนึงที่ชอบแต่ว่าในเรื่องนี้ก็จริงๆรู้สึกว่าจากตัว pilot มากับตัวเนี้ยเล่าไม่ค่อยต่างกันมากในตัวของ Official Trailer อะไรเงี้ยเรื่องราวที่ได้เห็นอ่ะก็ได้เห็นเพิ่มมากขึ้น
ไร้สาระวะ
นิดหน่อยในตรงที่แบบว่าอาจจะเป็นเรื่องของการเข้าคู่ต่างๆอะไรเงี้ยแล้วก็อ๋อตรง pilot เราจะเห็นตรงเรื่องของแม่ฮ่องสอนเรื่องของแบบ culture ของแม่ฮ่องสอนแล้วก็การล่ากันที่แม่ฮ่องสอนแต่อันนี้จะไม่เจอเนาะจะไม่เห็น แต่พี่หมอหล่อมาก Oh my god ชอบพี่หมอทรงผมสั้นนี่มากเลยอะหล่อมากเลยอะเออเออแต่ว่าซีนเนี้ยฉันชอบมากเลยนะ
คุณไม่เสี่ยงนะเว้ย
เนี่ยเนี่ยเนี่ย
ไอ้คนร้ายคนนี้ตั้งใจเล่น
ท่อนที่เขาแบบเนี่ยฉันรู้สึกว่า
มันไม่ใช่เรื่องที่คุณต้องเอาตัวมาเสี่ยงนะเว้ยอะไรมันจะเกิดกับผมก็ให้มันเกิดไปดิเดี๋ยวจะให้ผมปล่อยให้คุณตายอย่างนี้หรอคุณไม่เห็นคนป่วยคุณช่วยได้
เนี่ย
แต่ผมเห็นคนตายแล้วผมช่วยใครไม่ได้เลย
กูว่ามึงต้องหายไปสักพักว่ะ
เฮ้ยอันเนี้ยน่าสนใจ คือฉันรู้สึกว่าเออมันทำให้เราเห็นมิติของทำนายทายทัพมากขึ้นว่าก่อนที่มันจะไปสู่แม่ฮ่องสอนเนี่ยมันเกิดอะไรขึ้นบ้างแต่ไม่รู้ว่าว่าตอนนั้นมันจะอยู่ตรงไหนก็คิดว่าน่าจะอยู่ก่อนถึงแม่ฮ่องสอนแล้วเพราะว่าแม่ฮ่องสอนเขาเรียกกันว่าพี่แล้วใช่ไหมคือรู้สึกว่ามันทำให้เราได้เห็นในรูปแบบที่แบบว่าฉันอาจจะเสพติดของความดราม่าก็ได้หรือว่าความเข้มข้นของเรื่องอะไรเงี้ยพอมันเห็นซีนนี้ขึ้นมามันทำให้รู้สึกว่าแบบเฮ้ยเรื่องนี้มันยิ่งน่าติดตามไปมากกว่าเดิมอะไรเงี้ยมันยิ่งเห็นได้ว่าแบบการต่อสู้ของคนที่อย่างคนที่เป็นหมอมันแน่อยู่แล้วว่าเขาต้อง save ชีวิตคนใช่ไหมเพื่อให้เขาแบบเขาเป็นอะไรเราช่วยเขาอะไรเงี้ยแต่ความเป็นหมอดูอะที่เห็นว่าคนกำลังจะตายอะเออแต่ช่วยอะไรเขาไม่ได้เลยอะไรเงี้ยเออมันจะเป็นยังไงมันมันอยู่จุดที่แบบว่าเราอาจจะได้เห็นภารกิจของซี จำชื่อไม่ได้แล้วขออนุญาตเรียกซีไปก่อนขออนุญาตดูคอมเมนต์อาจจะมีชื่อเดี๋ยวแป๊บนะ อินอ่ะชื่ออินใช่ไหมพี่อินกับพี่ทับทับฟ้าเอออย่างตัวของอินอ่ะอินจะมี ภารกิจอะไรบ้างนอกจากการดูดวงแล้วก็เห็นตัวของนิมิตอะไรต่างๆไม่รู้เนาะว่าแบบแต่ตัวเห็นนิมิตของตัวพี่ทับฟ้าด้วยอะไรเงี้ยน่าสนใจแล้วมันมีมิติแล้วทีแรกอ่ะฉันคิดในมุมมองที่แบบว่าทำไมตัวของอินอ่ะต้องอยาก save พี่ทับฟ้าขนาดนั้นเออมันต้องมีเหตุผลอะไรบางอย่างใช่ไหมที่ไม่ใช่แค่แบบเป็นพี่ชายเป็นอะไรต่างๆอะไรเงี้ยมันคงมีเหตุผลบางอย่างแหละที่ทำให้เขาใกล้ชิดกันได้มากกว่านั้นอะไรเงี้ยเออแล้วชอบความที่แบบว่าต่อปากต่อคำกันในช่วงแรกๆอะไรเงี้ยที่แบบช่วงที่แบบเอ้ยแบบสับไพ่เยอะเหรออะไรเงี้ยที่แบบเป็นอะไรสักอย่างที่ไปหาหมอ
ไม่ชอบแล้วก็ไม่เชื่อด้วยโทษทีนะครับ
งั้นคุณต้องเลือกไพ่ให้ผมปากเสีย
สับไพ่จนมือเคล็ดเลยไง
ปากไม่ดี ผมว่าช่วงนี้คุณน่าจะมีเคราะห์นะ มีเคราะห์ก็เพราะเจอคุณนี่แหละ
น่ารักอะ
นุ่มๆ ฟูๆ สู้มือหมอ
<laughs> ชอบคำนี้นุ่มๆฟูๆสู้มือหมอคิดว่าคงน่ารักมากๆเหมือนกันโดยจากไอ้ดูจาก trailer ตัวนี้เนาะ คิดว่าน่าจะอืม นุ่มนี้หัวใจอยู่อะถ้าถ้าพ้นซีนของการที่แบบ
งั้นถ้ามึงไม่ได้จีบน้อง
intro ปูมาอะไรเงี้ย พี่จิมทรงนี้คือแบบถูกต้องที่สุดคือหล่อแบบหล่อเลยทรงเนี้ยรู้สึกว่าตัวอย่างอย่างคู่เซเวงอะไรเงี้ยก็น่ารักก็น่าติดตามนะรู้สึกแบบแค่มานิดเดียว keyword เดียวอะไรเงี้ยก็รู้สึกแบบ something มีอะไรบางอย่างแน่นอนเคมีนี้มันต้องแบบดีแน่นอนเลยอ่ะเออโดยรวมเท่าที่ดูอ่ะแค่รู้สึกว่าจากตัวของ pilot ที่มาแล้วก็มาดูตัวเนี้ยก็ถือว่าได้เห็น detail เรื่องของความสัมพันธ์เข้าคู่กันเพิ่มมากขึ้น โดยรวมเนาะแล้วก็เรื่องของพล็อตเรื่องยังเป็นอะไรที่ ต้องไปลุ้นกันในตัวของซีรีส์กันจริงๆด้วยนะผมว่ามีอะไรเพิ่มอีกแล้วก็ ยี่สิบเจ็ด นี้เนาะเราน่าจะได้ดูกันใน อี พี แรกนะผมก็ไม่แน่ใจว่าต้องลงจะได้ลงในวันที่เท่าไหร่นะผมเพราะว่า เราต้องขออนุญาตลงด้วยเหมือนกันในวันที่ลงแต่ว่าน่าจะไวอยู่หลังจากวันที่เจ็ดที่ on ไปอะไรเงี้ยอาจจะวันสองวันก็อาจจะได้ดู reaction กัน ก็ยังไม่แน่ใจว่าต้องใช้เวลานานไหมในผมในการขออนุญาตในการลง ก็ยังไงเอาไว้เดี๋ยวเราดูทุกคนมีซีนไหนที่ชอบหรือว่าดูตัวของ trailer นี้แล้วเป็นยังไงบ้างชอบตรงไหนบ้างก็สามารถคอมเมนต์กันได้นะผมเพื่อที่จะได้มาคุยกันเพิ่มเติมนะว่าเป็นยังไงกันบ้างเนาะแล้วก็ถ้าสมมติว่ามีอัปเดตอะไรเราก็จะมาพูดคุยกันเพิ่มเติม หรือมีข้อมูลตรงไหนที่คนอยากเสริมอยากเพิ่มเติมสามารถเพิ่มเติมได้เลยนะผมแล้วก็ไว้เรามาเจอกันในทำนายทายทัพ อี พี ที่หนึ่งกันนะครับผมดูแน่นอนเรื่องนี้รอคอยมามากๆตั้งแต่ตัวของ Pilot มาแล้วนะครับผมยังไงไว้เจอกันใหม่นะผมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันด้วยเนาะแล้วก็มาอัปเดตกันอีกทีหลัง อี พี หนึ่งออกมาแล้วหรือปล่อยมาแล้วนะครับผมก็สามารถรอติดตามกันได้ใครที่มาดูก็อย่าลืมไปติดตามทำนายทายทัพกันนะครับผมวันนี้ขอลาไปก่อนเลยผมสวัสดีครับบ๊ายบาย